ค่าเสียหายส่วนแรกคืออะไรครับ รู้ไหมครับเพื่อนๆ ค่าเสียหายส่วนแรกครับ มันเป็นเงินส่วนแรกของค่าเสียหาย ที่เกิดจากความประมาทของผู้ใช้รถที่ต้องจ่ายให้กับบริษัทประกันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเคลมสำหรับประกันชั้นหนึ่งเท่านั้นนะครับ อาจจะเป็น หนึ่งพัน สองพัน ต่อครั้ง มีทั้งหมด สอง แบบ แบบแรกเราเรียกว่าค่าเสียหายส่วนแรกแบบ excess หมายถึงค่าเสียหายส่วนแรกแบบภาคบังคับครับ ซึ่งจะมีระบุไว้ในกรมธรรม์โดยจะมีข้อกำหนดว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุผู้ใช้รถครับจะต้องรับผิดชอบร่วมกับบริษัทประกันภัยเป็นค่าเสียหายส่วนแรกพันสองพันแล้วแต่ที่บริษัทจะกำหนดไว้กรณีที่ต้องเสียได้แก่กรณีที่รถของเราเนี่ยครับเกิดความเสียหายขึ้นแต่ไม่สามารถระบุคู่กรณีได้ครับไม่สามารถระบุวันเวลาหรือว่าสถานที่หรือสาเหตุไม่ชัดเจนอย่างเช่นหนึ่งอุบัติเหตุที่ไม่ได้เกิดจากการเฉี่ยวการชนหรือว่ารถพลิกคว่ำครับสองอุบัติเหตุที่ไม่สามารถระบุคู่กรณีได้อย่างเช่นโดนชนแล้วหนีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับข้อสามครับชื่อคนขับไม่ตรงกับที่ระบุไว้ในกรมธรรม์กรณีที่เราระบุชื่อคนขับครับเพื่อต้องการที่จะลดค่าเบี้ยประกันภัยแต่ดันให้คนที่ไม่มีชื่อไปขับอันนี้อันตรายเนาะครับข้อสี่ครับมีรอยขูดขีดแต่ว่าไม่บุบไม่ยุบไม่แตกครับอันนี้ต้องจ่ายหรือว่ามีรอยขูดขีดขูดขีดจากของมีคมหรือว่าถูกกลั่นแกล้งถูกเอาเหรียญบาทมาขูดรถอะไรแบบนี้ข้อห้าครับมีรอยบุบครับแต่เกิดจากหินหรือวัสดุใดๆกระเด็นใส่ หรือว่าเฉี่ยวกับต้นไม้เสาไฟฟ้าหรือว่าลวดหนามรถตกหลุมหรือคูดไปกับพื้นถนนอย่างนี้เป็นต้น ข้อหกครับคือกระจกแตกอืมอันนี้ต้องจ่ายค่า excess ครับข้อเจ็ดครับเราขับตามรถบรรทุกรถใหญ่ต้องระวังนะครับน่าเศษหินเศษดินเศษวัสดุหล่นใส่แล้วเราไม่มีกล้องหน้ารถเป็นหลักฐานเราต้องเสียค่า excess นะครับส่วนข้อแปดครับถูกสีไม่รู้ปลิวจากไหนครับมาตกใส่รถเราอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องเสียค่า excess ครับส่วนค่าเสียหายส่วนที่สองเราเรียกว่าค่า deduct หรือว่า deductible เคยได้ยินชื่อใช่ไหมฮะอันนี้เป็นค่าเสียหายส่วนแรกแบบที่เราสมัครใจครับซึ่งเราจะยอมเสียให้กับบริษัทประกันภัยครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้มีผลทำให้เบี้ยประกันภัยลดลงจำโค้ชฉลองบอกได้ไหมครับอ่าแต่เราต้องจ่ายทุกครั้งนะครับที่มีการเคลมในอุบัติเหตุที่เราเป็นฝ่ายผิดเน้นเป็นฝ่ายผิดนะครับข้อดีคือหากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความชำนาญในการขับรถมันมั่นใจนะครับเนาะว่าการขับรถของเราเนี่ยปลอดภัยไม่ไปเฉี่ยวชนหรือว่า กับใครกับอะไรง่ายๆแน่นอนครับเราก็ควรเลือกแบบที่จ่ายค่า deduct เพราะมันจะช่วย save และก็ประหยัดเบี้ยประกันในแต่ละปีแต่ละปีได้มากเลยครับและแม้จะเกิดเหตุขึ้นแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกนะเราก็ไม่ต้องจ่ายส่วนข้อเสียครับถ้าหากว่าเราเนี่ยยังมือใหม่หัดขับไม่ควรเด็ดขาดนะครับเนาะที่จะมีค่า deduct นะถ้าเพื่อนๆเห็นว่า อ่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งปันออกไปให้เพื่อนๆของเราได้รับรู้ข้อมูลดีๆเหล่านี้ด้วยนะครับด้วยรักและก็ห่วงใยจากใจโค้ชฉลองครับสวัสดีครับ